ไปจำตัวแล้วซ่อนเงารัก
ตอนเงา อ่ะ
ค่ะ
ครับ
พระเอกเต็มตัวแล้ว
แล้วเต็มตัวที่จีน
อะไรนะครับ
เต็มตัวที่จีนไปแล้วหนึ่งเรื่อง
ไปแล้วนะ
ใช่ครับผมก็
เต็มตัวที่ไทยอีกหนึ่งเรื่อง
ครับจริงๆเรื่องนี้เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกของทางกับทางช่องสามครับผม
เด็กกับประกบน้องลิชชี่ใช่ไหม
ใช่ครับเล่นคู่กับริชชี่ครับ
ละครจะไม่เงียบใช่ไหมคะ
เรื่องอะไรนะคะ
ไม่เงียบครับไม่เงียบ
<laughs> ไม่ไม่ไม่หมายถึงคนไม่มีไม่มีคำไม่มีใครพูด
ไม่ไม่เงียบเสียงดังเพราะเราจะเปิดเสียงดัง
อ๋อมีครับมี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 ครับมีมีมีละครสนุกครับละครสนุกครับ
เออ
ตื่นเต้นไหม
เพราะเมื่อวานก็เพิ่งไปถ่ายมา
อ่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมคะกลับมาแล้วไปถึงไปที่แล้ว
ถามว่าตื่นเต้นไหมก็จริงๆก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่ได้มาแบบเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงบ้างลิชชี่ก็ไม่ค่อยพูดเห็นจากเบื้องหลัง
คือเอ่อต้องบอกว่าริชชี่เป็นคนค่อนข้างพูดน้อยครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็พยายามคุยกับเขาอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่คุยกับผมก็ตามเพราะเราก็พยายามสนุกทำกองให้สนุกอะไรอย่างงี้จริงๆเขาน่ารักนะครับผม
เครียดไหมคะนางเอก นางเอกไม่คุยด้วยเครียดไหม
ไม่ไม่เครียดครับคือตอนแรกเขาอาจจะเกร็งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยู่กันไปเรื่อยตอนนี้ก็ถ่ายกันมาหลายคิวแล้วเขาก็เหมือนสนิทกันมากขึ้นครับเขาก็คุยเยอะนะครับ
นี่ต้องไปละลายพฤติกรรมไหมคะเพื่อเพิ่มความสนิทสนมเพราะเราก็เล่นมันคู่เขานานเลย
คือจริงๆเอ่อในแต่ละซีนนะครับมันก็จะมีอ่าการละลายพฤติกรรมอยู่แล้วเราก็สนิทกันมากขึ้นอยู่แล้วครับผม
นัดแบบนัดนอกรอบไหมเพื่อแบบเราจะได้สนิทกันมากขึ้น
นอกรอบเหรอครับ ยังครับยังไม่มีครับยังไม่มีส่วนใหญ่ก็จะคุยเล่นกันในกองมากกว่าครับผม ใช่ครับ
ค่ะ ส่วนตัวเราก็เล่นลิขิตรักข้ามดวงดาวเป็นไงบ้างกระแสมันค่อนข้างแรงแรงช่วงนี้
ครับ ครับผม
แต่ว่าจะไม่ได้ฉาย
<laughs>
หวั่นหวั่นใจบ้างไหมคะ
เอ่อ หวั่นๆใจไหมจริงๆก็ไม่ได้หวั่นใจนะครับผมเราเองก็เพิ่งปิดตัวไปเมื่อช่วงธันวาก่อนคนอื่นนะครับผมแล้วก็ก็เลยคือตอนนี้เหมือนกับว่าเราก็ต้องรอให้เขาตัดต่อเสร็จก่อนแล้วก็ทำซับเพื่อฉายพร้อมจีนซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รออยู่นะครับผมก็จริงๆอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนมากกว่าไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้กำกับเอยหรือทางผู้จัดพี่หน่องเอยหรือนักแสดงทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจกันมากจริงๆครับผม
เราตกใจ
เราได้ตามกระแสในโซเชียลไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับละครเรื่องนี้บ้าง
ก็ก็เห็นบ้างครับเห็นบ้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็มองว่าบางเรื่องอะนะครับมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนมากกว่าครับผม
ให้กำลังใจพี่หน่องไหมหรือว่าให้กำลังใจพี่แมทไหมอะไรอย่างเงี้ย
ในกลุ่มนัก
ก็จริงๆให้กำลังใจทุกคนครับผมทุกคนครับรวมถึงทีมงานด้วยนะครับ
เออเออ
ครับผม
ได้มีการพูดคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะหมายถึงแบบทีมนักแสดงอะไรอย่างนี้ที่
ในกลุ่มนักแสดง
ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลยครับเพราะว่าตัวผมเองเราก็เพิ่งเราปิดตัวก่อนเอ่อปิดตัวก่อนนักแสดงพี่ๆคนอื่นนะครับผมก็เลยไม่ได้เจอคนอื่นเลยในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
พี่แมทก็ทำงานเป็นไงบ้างเพราะว่าค่อนข้างที่ตอนถ่ายเจอข่าวไปด้วย เราต้องเป็นน้องเรื่องเราได้ร่วมงาน
คือคือตอนที่เราเจอกับพี่แมทครั้งแรกใช่ไหมเราก็ถ่ายกันตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยครับก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะครับได้เล่นกับพี่เขาแต่จริงๆพี่เขาเป็นคนค่อนข้างน่ารักนะครับแล้วก็ทำงานเก่งอะไรเงี้ยเราเองยังเป็นมือใหม่เงี้ยได้เจอนักแสดงที่แบบมากฝีมือมันก็ทำงานลื่นขึ้นครับผม
เออได้คุยหรือว่าได้อะไรยังไงกับพี่เขาไหม
ไม่ไม่ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่เราก็ไม่ได้
ไม่ได้ เออ
เราก็ทำงานอะพี่
ด้วยความที่ตอนนี้มันจะมีสองกระแสเนาะกระแสหนึ่งก็
ครับ
support ละครอยากดูละครเรื่องนี้มากอีกกระแสหนึ่งก็แบบไม่อยากดูเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืม
เราเราแบบว่าอยากจะขอบคุณหรือแบบพูดให้คนที่มีทัศนคติอย่างนี้ยังไงบ้าง
ก็อยากจะบอกว่าดูเถอะครับดีจริงๆนะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจทำมากจริงๆนะครับถึงแม้ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยดูเวอร์ชันเกาหลีมาแล้วก็หลายๆคนคงรักตัวเรื่องนี้แล้วก็ชอบเรื่องนี้แต่ผมอยากจะบอกว่าในเวอร์ชันไทยก็ไม่แพ้กันนะครับมีความสนุกต่างกันคล้ายๆกันเลยนะครับผมอยากให้ติดตามมากกว่า
เชื่อว่าแฟนๆจะเปิดใจดู
อะไรนะครับ
เชื่อเชื่อว่าแฟนๆจะเปิดใจ
ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผมผมเองเนี่ยคนแรกถ้า
เรื่องเรื่อง
on เนี่ยผมจะดูเลยเปิดดูเลย
แล้วก็ก็พอทราบเรื่องแบบคิวออกอากาศหรือยังว่าเมื่อไหร่แฟนจะได้ดูดูแล้ว
ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตกับทางผู้ใหญ่เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงได้ไปคุยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ยุ่งๆถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยครับผม
เราหวั่นใจมั้งมะเพราะจะเป็นเออเป็นละครที่เราหมายมั่นปั้นมือว่าเออคนจะได้รู้จักเรา
หวั่นใจชำรุด
มากขึ้น
ก็มก็ไม่ได้หวั่นหวั่นใจอะไรครับเพราะว่าเราเองก็ทำงานไปเรื่อยครับผมมากกว่าไม่ได้แบบคาดหวังอะไร
อ่ะ
ครับ
พูดถึงเรื่องที่ถามอย่าง
ครับ
เรื่องที่ออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกับเรื่องภาพของเรา
ภาพ
อ๋อ
เออตอนรู้สึกยังไงบ้างว่ามันยังไม่จบไม่สิ้น
มันออกมาอีกแล้ว
ก็จริงๆตอนที่ได้เห็นนะครับเราก็ก็ไม่ได้ตกใจแต่ว่าอาจจะเป็นแค่ว่างงมากกว่าว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอแต่คือจริงๆต้องบอกเลยว่ามันก็คือเรื่องที่ผมได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสองปีที่แล้วคือทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมหมดแต่ว่าตอนนี้มันก็ติดตรงที่ว่าคนที่เอ่อเริ่มเรื่องนี้ขึ้นมาเขาต้องการอะไรหรือว่าเขาจะไม่หวังดีอะไรกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่านึกออกเปล่าครับพี่มันผ่านเวลามาโอ้โฮถ้ารวมปีนี้ด้วยก็หลายปีแล้วนะครับเจ็ด ห้าหกปีเจ็ดแปดปีแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยังไม่จบไม่สิ้น แต่ตอนนี้ผมก็เลยให้แบบว่าเราก็แจ้งทางปอทไปเรียบร้อยแล้วให้ตำรวจรับเรื่องไปอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็กำลังตามหาคนที่ปล่อยภาพอยู่
ตามตามหาครับเพราะว่าคือมันมันมันไม่จบไม่สิ้นนะพี่นึกออกเปล่าครับพี่ซึ่งแต่ส่วนตัวเราเองเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมันจะทำให้เรารู้สึกแย่หรือเปล่าเพราะว่าโอเคมันเกิดขึ้นไปแล้วนึกออกไหมครับพี่ณตอนนี้มันคือการที่แบบว่ามันก็คือเรื่องเดิมที่กลับมาเหมือนเหมือนเราเคยแบบทำอะไรผิดเอาไว้หรือแบบว่าในอดีตอย่างเงี้ยเขาก็เอาเรื่องนั้นกลับมาวนๆๆเล่าๆเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้มากกว่า
คิดว่าเป็นคนที่เรารู้จักไหม
ไม่น่าจะเป็นคนที่รู้จักนะครับผมแต่ว่าเขาคนนี้ก็คงเป็นแบบผมว่าน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพหรืออะไรสักอย่างที่แบบต้องการต้องการทำอะไรสักอย่างผมว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกันครับ
เออ
เออก็ตัวคนงงไหมว่าบางคนจะมองว่าออกมาหลายๆล็อตล็อตแรกแล้วสองปีผ่านไปมีมีใหม่มีใหม่
คือมันคือมันคือเอ่อเรื่องเก่าๆอะครับพี่เออมันไม่ได้เป็นเกิดขึ้นในแบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือมันนานมากแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
มันเป็นเรื่องที่เหมือนว่ากระทบจิตใจเรามากขนาดไหนหรือว่าตามหลอกหลอนเราหรือว่ายังไงบ้าง
เหมือนเป็นตาบาปในชีวิตขนาดนั้นเลยนะ
ตาตาบาปเลยเหรอโอ้โฮไม่ไม่ขนาดนั้นครับพี่ไม่ขนาดนั้นมันอาจจะเป็นแค่ว่าเราเราโตมาในยุคไอ้นี่มากกว่ายุคในยุค โซเชียล อะไรเงี้ยทุกอย่างถ้าเราทำอะไรแบบที่เคยผิดพลาดไปอย่างเงี้ยมันก็คงยังอยู่กี่ปีกี่ปีมันยังอยู่อาจจะสิบปีข้างหน้ามันก็ยังอยู่อะไรพวกเนี้ยซึ่งเราเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับผม
คิดว่ามันตามหลอกหลอนเราไหม
ไม่หลอกหลอนครับทุกวันนี้ผมก็นอนหลับฝันดีทุกคืนอะไรเงี้ยเราเราได้เอ่อมันไม่ได้บั่นทอนอะไรเท่าไร
แสดงว่าเรา
นึกออกเปล่าครับพี่เราก็เหมือนก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้วณตอนแรกอาตอนแรกอาจจะแบบเออรู้สึกแย่อะไรเงี้ย
กังวลไหมกังวลไหมว่ามันแบบเฮ้ยมันจะมายังไงมันจะออกมายังไงหรือว่ามันจะมีอีกหรือว่ามันจะมีแบบ
คือ คือพอเหตุการณ์ครั้งแรกเกิดขึ้นเลยใช่ไหมพี่ใจผมก็นึกว่ามันก็ไม่มีอะไรจะเสียนึกออกเปล่าพี่เราเราก็พูดไปแล้วพูดไปหมดแล้วว่าเออมันคือความ
อืม
คะนึกคะนองในวัยเด็กความผิดพลาดในอดีตซึ่งในปัจจุบันเราก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีแล้วนึกออกเปล่าครับพี่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้ว
หลังจากนี้กลัวไหมว่ามันจะมีอีก
ก็ไม่กลัวครับเพราะว่าผมผมเชื่อว่าตำรวจไทยเราเก่งนะครับ
อ่า
เขาคงสามารถทำอะไรได้สักอย่างแหละครับ
เออ
แสดงว่าเราปล่อยวางกับเรื่องนี้ได้แล้ว คือไม่ได้เอามาคิดมากอะไรกับ คือถ้ามันจะออกมาอีกก็ไม่ไม่ได้คิดมากแล้วเพราะเราก้าวข้ามมาแล้ว
ก็ คือถ้ามันถ้ามัน คือถ้ามันณตอนนี้มันเป็นมันเพิ่งเกิดขึ้นอะไรเงี้ยผมก็คงจะเครียดนึกออกเปล่าครับแต่ว่ามันเคยเกิดขึ้นไปแล้วอะแล้วมันก็เป็นเรื่องเดิมๆซึ่ง เราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่กระกระทบจิตใจเราผมคิดว่าคนเรามันต้องก้าวข้ามต่อไปทำงานนึกออกเปล่าครับเรามีงานเราก็ก้าวไปเรื่อยไม่ได้สนใจตรงนั้นมากกว่า
กับกับคนที่เรากำลังตามหาบทลงโทษเขาจะ มันมากมากน้อยแค่ไหนเราจะเอาเรื่องเขาให้
ก็ ก็ถ้าเอ่อทางตำรวจอะไรเงี้ยเขาทำได้ เอ่อเจอคนร้ายหรือว่าคนที่ทำผิดจริงๆเราก็ให้ดำเนินตามกฎหมายเท่านั้นเองครับผมจบเราไม่ได้ติดใจอะไร
คือครั้งนี้อยากจัดการให้เด็ดขาดเลยว่า
คือจริงๆอยากจัดการตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วครับพี่แต่ว่าเออเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็คือพยายามพยายามพยายามแบบว่า ใครส่งอะไรมาเงี้ยเราก็พยายามส่งให้ทางตำรวจตลอดเพราะเราก็มี contact กันอะไรเงี้ยก็ใครแชร์หรืออะไรเงี้ยเราก็ cap แล้วก็ส่งให้เขา
อย่างตอนนี้ถ้าใครเอามาแชร์ต่อหรืออะไรต่อมันจะมีบทลงโทษหรืออะไรยังไง
ดูแลตลอด คือผมถามทางพี่ตำรวจที่รับเรื่องเขาจริงๆมันมีบทลงโทษอยู่แล้วครับผมเป็นพรบอะไรของเขาสักอย่างซึ่งผมก็ไม่ทราบเขาก็บอกมีบทลงโทษอยู่ครับ
แต่ก็ขอความร่วมมือว่าอย่ามาแชร์อย่ามาอะไร
อันนี้ <chuckles> อันนี้ก็ดีครับก็ดีครับก็ดีครับ
แฟนคลับเข้าใจเราไหมกับรอบ
เข้าเข้าใจครับทุกคนก็ให้กำลังใจเสมอมาตั้งแต่ ตั้งแต่ครั้งนั้นจนถึงครั้งนี้อะไรเงี้ยแฟนคลับก็ยังให้กำลังใจโดยเราตลอดอะไรเงี้ยครับผมคุณพ่อคุณแม่เขาก็ ให้กำลังใจตลอดเงี้ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นมันเป็น เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนานแล้วในอดีตเลย
มันจะไปกาลเวลา
ถูกต้องครับพี่
ก็เคยร้องไห้กับมันนะ
ตอนแรกณตอนแรกเริ่มที่เราเจอเรื่องเนี้ยเราก็คงร้องไห้ร้องร้องไห้ครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับว่าโอ้โฮร้องไห้ฟูมฟายว่าทำไมวะทำไมวะทำไมชีวิตเราเป็นอย่างงี้วะอาจจะแค่ว่า เฮ้ยทำไมคนเรามันน่ากลัวจังเลยผมว่าผีน่ากลัวนะตอนเด็กเรากลัวผีนะโตมาเรากลัวคนแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันน่ากลัว
อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าก้าวข้ามมันดีกว่าเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไป
ผมว่าพอเราเจออะไรอย่างงี้มากขึ้นมันก็โตขึ้นครับพี่แฟนคลับ
ไม่อยากถามแล้วแต่แก
คุณพ่อคุณแม่คนรอบตัวพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนให้กำลังใจแค่เนี้ยผมว่ามันก็พอแล้วแล้วเราก็
เออเรื่องละครจบไปแล้ว แล้วครับ
ก้าวต่อไปทำงานของเราให้ดีที่สุดผมว่าก็เพียงพอแล้วครับ
อย่างนี้มีอะไรอยากจะบอกคนที่เขาปล่อยคลิปเราไหมที่แบบว่าอาจจะมีล็อตต่อไปออกมาหรือว่ายังไง
เออ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีเพราะว่าผมไม่อยากให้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 เขารู้สึกว่าเรา เรารับรู้เรื่องราวเออใส่ใจเขาก็ทำอยากทำก็ทำไปอย่างเงี้ยแต่ ถ้า เจอตัวเมื่อไหร่ก็ตามนั้นอะไรเงี้ย
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามเราอยากจะฝากบอกน้องๆคนที่อยากเข้าวงการว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างว่าเออถ้าจะมายืนตรงนี้
ตามกฎหมาย ครับผม โอ้โฮผมก็มาตรงนี้ด้วยความที่เราทำงานมาเรื่อยๆนะครับพี่ไม่ได้มีแบบว่าความคาดหวังอะไรในการทำงานแต่ว่าถ้าอยากจะบอกน้องๆครับคือจริงๆก็ ก็ทำงานทุกงานให้เต็มที่ก็พอครับผมเรื่องอะไรที่ที่ที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ควรจะ คิดให้รอบคอบอะไรเงี้ยครับอย่าให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
โอเค
ครับผม
ครับ
ก๊อตค่ะ